ลองสลัดแซลมอนที่กำลังเป็นกระแสกันทุกคน แซลมอนหั่นเต๋า นี่ หัวไชเท้าดอง แตงกวาญี่ปุ่น ไข่กุ้งสีแดง ฉ่ำๆ กรึบๆ มายองเนสศรีราชา คลุกเลย โปะหน้าด้วยไข่กุ้ง ฉ่ำมาก รสชาติมันจะแบบมีความเผ็ดติดมานิดนึง แล้วนัวๆ ของมายอง บวกกับตัวแซลมอนอะนุ่มละลาย อร่อยมาก กินกับสาหร่าย ดูความฉ่ำ ไข่กุ้งนี่กัดไปดังกึกกึกกึก แฮปปี้มาก แฮปปี้สุดๆ ฉ่ำๆ